เฮ้ยที่นี่ไหนวะ เฮ้ย มึงใครเนี่ย
เงียบเงียบ
พี่จับผมมาทำไมครับ
พูดเพราะเหรอ
มึงรู้เปล่าพ่อกูเป็นใคร
กูไม่สนหรอกว่าพ่อมึงเป็นใครอะ แต่กูสนอย่างเดียวพ่อมึงอะจะมีตังค์จ่ายพวกกูป่ะ สำหรับค่าหัวลูกชายคนเดียวของแม่งอะ
เอาไอ้หนู บอกเบอร์พ่อมาดิ
ฮัลโหล
ฮัลโหล อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อ ตอนนี้ลูกพ่ออยู่กับผมนะ สบายดีโคตรเลยแต่อีกสักพักก็ไม่แน่ละ
ต้องการอะไร
ฮึมป้าผมต้องการอะไรอ่ะ ไม่ต้องการอะไรเยอะหรอกผมต้องการเงินสิบล้าน แลกกับลูกพ่อพ่อไหวป่ะ
ตกลง แล้วฉันต้องไปรับลูกฉันที่ไหน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเด จะเจอลูกได้ที่ไหนอะเหรอ ตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดหรอก เดี๋ยวผมคิดออกแล้วผมบอกแล้วกันพ่อโอนมาก่อนแล้วกัน รีบๆโอนมา ให้เวลาสองชั่วโมงนะ ช้ากว่านี้เดี๋ยวหมดละ เออผมอ่ะ ว่าเออ พ่อผมชื่ออะไร วสุ อ๋อ ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจนะครับคุณวสุ เดี๋ยวเจอกันนะ
เฮ้ย เดี๋ยว ตามสัญญาณมือถือไป ฉันต้องการตัวมัน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮีย เดี๋ยวมึงออกไปคุยกับกูข้างนอกหน่อย
อะไร
เออไปเลยนะ ไป
โอ้ย เอ๊ะ มึงมีอะไรวะ
เดี๋ยวกูก่อน ว่าเรามีปัญหาละ
ปัญหาอะไร
กับพ่อไอ้เด็กนั่นน่ะ มันชื่อเขี้ยวมัจจุราช
เขี้ยวเขี้ยวอะไรของมึง
เออเดี๋ยวไปเรียกไอ้ก๊อตมาคุยทีเดียว ไป
กูเรียกมันไอ้ก๊อต
มีอะไรอ่ะ
เออเข้ามาก่อน
แล้วไอ้เด็กนั่นอ่ะ
ปล่อยไว้อะมัดมันอยู่ไม่ใช่ไง
มีปัญหาเกี่ยวกับแม่งเนี่ย มึงเล่าดิ
เขี้ยวมัจจุราชเลยดิ เมื่อหลายปีก่อนอ่ะ มันมีชายอยู่คนหนึ่ง มันโผล่มาจากไหนไม่รู้ มันโผล่ขึ้นมาปราบแก๊งต่างๆ แล้วยึดทุกพื้นที่ทุกแก๊งในเมืองนี้ ฆ่าทุกคนฆ่าทุกครอบครัว เพื่อไม่ให้เป็นเชื้อไฟจนถึงแก๊งสุดท้าย คนตั้งฉายามันว่าเขี้ยวมัจจุราช หลังจากนั้นน่ะมันก็หายเงียบไป น่าจะไปติดหีอยู่แถวไหนไม่รู้ พ่อลูกออกมาน่าจะเป็นแม่มันนั่นแหละ
เชี่ยแล้วไง เราลูกแม่งไปคืนดีไหม
เฮ้ย แล้วเงินน่ะ
เออช่างแม่งเงินน่ะหรือเราอยากตายกันหมด
โอ้โห ถ้าไม่มีตังค์จะไปได้สักเท่าไหร่วะพวกเรา ออกไปปากซอยก็ตายแล้วดักฆ่าอยู่ปากซอยนั่นน่ะว่า
เอางี้ เราไม่ต้องหนี ยอมจำนนกับมัน เราไปบอกไอ้เด็กนั่นว่าเราจับมันมาผิดตัว
เอางั้นนะ
อย่างน้อยลูกมันก็ยังอยู่ดี
ใช่อย่างน้อยลูกเขาก็อยู่ดีเขาไม่น่าทำอะไรหรอก
ลองไปคุยกับมันกันไป
ไป เฮ้ยไอ้หนูตื่น
ตื่นกลับบ้านเลยหนู
แม่งนอนสบายใจเลย
เฮ้ย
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 โอ้แม่งเอ้ยกูบอกให้มึงเฝ้าแน่มึงฆ่ามัน
กูไม่ได้ฆ่ามันไอ้เหี้ยมึงดูใช่มีดกูที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เออว่ะ มันกำมีดอยู่อะหรือว่ามันฆ่าตัวตายวะ
เอาไงดีอ่ะ
เอางี้กูมีแผน ฮัลโหลหัวโซ พอดีผมยังไม่เห็นเงินที่โอนเข้ามาเลยอะครับ อ่าเอางี้ ผมว่านะทุกๆสิบนาทีอะ ผมอะขี้เกียจรอแล้ว จะนับเป็นอวัยวะหนึ่งชิ้นแล้วกันสิบนาทีหนึ่งชิ้น ผมถึงจะเริ่มการประนีประนอมแล้วกันนะคุณวสุนะ
ฉันต้องการเห็นลูกฉัน มันยังปลอดภัยดีไหม มันยังปลอดภัยดีพวกแกจะได้เงิน
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ มันจะขอดูลูกมันวะ
บอกว่าลูกมันไม่ว่าง
ลูกมึงไม่ว่าง
ถ้าไม่เห็นก็ไม่จ่าย นอกจากพวกแกไม่ได้ใช้เงินแล้ว ชีวิตพวกแกจะไม่ได้ใช้ด้วย
ชิบหายแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย
กูมีแผน
อืมคุณวสุนี่ลูกคุณยังอยู่ดีนะ <laughs> โบกมือทักทายพ่อหน่อยลูก
พ่อครับพ่อครับโอนตังมาเลยครับผมอยากกลับบ้านแล้วครับพ่อครับ
รีบโอนมานะคุณวสุ
พ่อครับมาช่วยด้วยครับพ่อครับ
รออยู่นะครับ รออยู่นะครับ
หาที่อยู่พวกมันเจอยัง
เจอแล้วครับนาย
ดี ไปรถศพลูกฉันกัน
ใครมาเคาะประตูวะ
เดี๋ยวครับพอดีเราได้รับแจ้งว่ามีเสียงแอววายในบ้านคุณมีอะไรให้เราช่วยไหมครับ
อ๋อพอดีว่า มีงูเข้าบ้านนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับผม
อ๋องูเข้าบ้านเหรอครับให้ตำรวจช่วยเหลืออะไรไหมครับ
พอดีมันไปแล้วครับยังไงก็ขอบคุณมากครับผม
อ๋อถ้าไม่มีอะไรเจ้าหน้าที่ขอตัวนะครับ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยอะไรอีกแล้วคุณตำรวจ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย กูไม่กลัวมึงหรอกเว้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้ลูกพ่อ ไอ้ฆ่าลูกกู มึงก็ไหนฆ่าลูกกู
ไอ้เนี่ย
มึงเหรอ
ไอ้เนี่ย
มึงใช่ไหม
ไม่ใช่ลูกกูตายเอง
ลูกตายเองได้ไง
ลูกฆ่าตัวตาย
โอ้แล้วมึงอ่ะ
ลูก
พ่อไหน
ลูกมึงอะ
ลูกมึงอะไรฆ่าตัวตาย
ลูกมึงอะฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายเอง
ตายแล้วลูกมึงตายแล้ว
ตายอ่ะ เออ
มึงอะไรคนฆ่า
เออไม่ใช่กูนู่นน่ะ
ผมว่ามึงท้ายอ่ะ
มึงอะไร
เยี่ยรถ
มึงอะไร
บอกมึงเงียบเลย
บอกให้ฆ่าไป ลูกมึงฆ่าตัวตายเปล่า
กูมึงพาลูกกูมา แล้วลูกกูก็ตายจะบอกลูกฆ่าตัวตายกันเหรอ มึงฆ่าลูกกู กู
เฮ้ยถามเพื่อนเฮ้ยถามเฮ้ยเฮ้ยมึงฆ่าเพื่อนกู คนอย่างมึงก็ไม่ตายดีหรอก
งั้นเหรอวะดูกันนะวันนี้ใครจะตายก่อนกันระหว่างกูกับมึง
เฮ้ย
ดูว่าดู
เฮ้ยมึงจะทำอะไรอ่ะ
ใครจะตายก่อนกัน
มึงจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยา
อยาอยา
อยา
อยา
อยา เฮ้ย ไอ้เหี้ย มึงมันเลว
เดี๋ยวถ้ามึงแล้วนะ
เออ
ไปตายมึงละ
อยา
วันนี้มันยังโชคดีนะคุณไม่อยากฆ่าใครนะที่เต็มตัวอยู่ ซ้อมมัน
อ๋อเดี๋ยวจ่าผมขอซ้อม หมายค้นก่อน
ปล่อยดิวะ
หนึ่งสองสามทับห้าเจ็ดบ้านเลขที่สี่สิบหกทับห้า ดีเนี่ย
เฮ้ยหยุดจะขยับ
อย่ายิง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  โอ๊ย ยอมแล้วครับยอมแล้ว
เฮ้ยมีใครเหลืออีกไหม
เอ้ยในห้องน้ำอีกคนนึง
ใครอยู่ในห้องน้ำออกมา
อ่ะนี่พี่สาวมันมีคนหนึ่งมาดูศพตรงนี้
จับไอ้นี่คุมตัวไว้แล้วครับ
แม่งสมชื่อเขี้ยวมัจจุราชนี่
แล้วคนนี้มันตายได้ไง
ไอ้ก๊อต
ตายได้ไง
ไม่รู้
มึงมีอะไรวะ ฮะ เห็นไปเล่นกับแมวเนอะ
เรามีปัญหาแล้ว
อะไร
กับพ่อไอเด็กนั่นน่ะ มันคือเขี้ยวมัจจุราช เขี้ยวมัจจุราช ไอ้เหี้ยมึงอย่าขำดิ
มีอะไรอ่ะ
เออเข้ามาก่อน
เนี่ยว่ามีปัญหาเกี่ยวกับไอเด็กเนี่ยพ่อมันเป็นใครนะเล่าดิฮิว
ไอ้เขี้ยวมัจจุราช แล้วกูยังไม่ได้อ่านบทด้วย
แต่นิ้วเมื่อไหร่จะเริ่ม เฮ้ยมึงใจเย็นไอ้นั่น นะชาเคียวมัจจุราช อืม อืม